สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูระบบน้ำนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองนะครับว่า สปริงเกอร์แต่ละตัว แรงน้ำ แรงดันน้ำนะครับว่า จะดันได้ขนาดไหน จะเห็นว่าได้ว่าผมยังไม่ได้ ฝังท่อนะครับ กำลังอยู่ใน ขั้นตอนการทดลองอยู่ น้ำก็คือปัจจัยหลักนะครับ ในการทำเกษตร นี่ครับ เห็นได้ว่าน้ำมาดินก็จะชุ่มนะครับ เริ่มชุ่ม การทำเกษตรก็ต้องมี ระบบแบบแผนนะครับจะได้ ไม่ลำบากนะครับ เรา ทำเสร็จเนี่ยปลูกเสร็จเราก็แค่เปิดน้ำใส่ครับ นี่ครับเต็มพื้นที่ครับใส่ท่อเต็มพื้นที่หมดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเป็นความรู้นะครับ คนที่จะทำเกษตรนะครับ ต้องวางแผน ในเรื่องการ จัดการพื้นที่ การทำระบบน้ำแล้วก็ศึกษาเรื่อง ต้นไม้หรือว่าพันไม้ที่เราจะมาปลูกครับว่า เราจะจัดการยังไงเช่น ต้นไม้ ที่จะปลูกเนี่ยระยะห่างเท่าไหร่เราจะได้วางแผนถูกนะครับ แล้วก็มาทำเป็น แนว เช่นของผมเนี่ยก็ ทำเป็น หลักนะครับยึดไว้ ก็คือ ทำเป็นจุดเป็นจุดไว้ที่เราจะปลูกต้นไม้ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ เป็นความรู้นะครับมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่คิดจะทำเกษตรในอนาคตนะครับ ครับ